โอ้โหตอนนี้ทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ มืดลงแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็จะหาทางออกไป หาคนนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในป่านะครับทุกคนตอนนี้ไม่รู้ ทางอะไรอีโหนอีเหน่เลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะออกทางไหนนะครับตอนนี้ ต้อง มองหาเส้นทางก่อนนะครับโอ้ย ที่นี่มันแบบเย็นมากทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาคนเดียวนะครับทุกคนโอ้โห น่ากลัวมากเลย สิ่งนี้ อันนี้ครับผมอันนี้ก็คือต้นไม้นะครับผม ต้นไม้ อันนี้ก็หญ้านะครับผมไม่รู้ต้นอะไรเต็มไปเทียบแต่ว่าป่าที่นี่เนี่ยโอ้โหทุกคนโอ้โห เดินยากเลยนะครับทุกคนนี่ เดินลำบากหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่า เรา มองหาบ้านคนก็ไม่มีนะครับทุกคน นี่ จะหาทางออกก็ไม่มีนะครับ นี่ดูดิป่านี้มันตึกมากมันเป็นป่าแบบเหมือนป่าลงดิบไงทุกคนมันเป็นแบบเหมือนป่าลงดิบตอนนี้ก็หาวิธีวิธีออกกันนะครับ โอ้โห เฮ้ยเจอแล้วทุกคน เจอทางออกแล้วโอ้โห นั่นเส้นทาง เส้นทางเส้นทางเฮ้ยเส้นทาง เฮ้ยเจอบ้านคนแล้วทุกคนโอ้โห โอ้โหดีใจมากทุกคนตอนนี้รอดตายแล้วทุกคนโอ้ย อุ้ยอะไรอะไรเสียงอะไรสัตว์เอ้ยตกใจหมดเอ้ยตอนนี้ก็ <laughs> รอดตายแล้วครับทุกคนเจอเจอคนเฮ้ย มึงถ่ายอะไรกู <laughs> มึงถ่ายอะไรกู เฮ้ย เฮ้ยมาทำอะไรที่นี่ฮะ โอ้ ตอนนี้เราก็เจอ เราเจอคนแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราเจอทางออกแล้วครับทุกคนก็คือโอ้รอดตายไปแล้วตอนนี้ผมตอนนี้ผมก็ไม่ได้กินข้าวมาสองสามวันนะครับผมติดอยู่ในป่านอนอยู่ในป่าโอ้โหลำบากเหลือเกินนะครับทุกคนโอ้ ถือว่าเป็นบุญของผมนะครับผมโอ้โห เมื่อก่อนผมได้สร้างบุญอ่าไว้เยอะไงทีนี้ผมก็รอดตายไงทุกคนโอ้โหไม่อยากขี้โม้เลยทุกคนโอ้โหตอนนี้ก็เดินทางแบบลำบากข้ามข้ามน้ำข้ามแม่น้ำนะทุกคนโอ้โหทุกคน แม่น้ำอันนี้มันก็คือ ต่อ จะไปยังไงดีแล้วทุกคนแม่น้ำมันโอ้โหกว้างมากเลย เอ้ยยุงกัด เรือก็ไม่มีแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะหาวิธีข้ามแม่น้ำตรงนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับ โอ้ โต ผมไม่รู้ว่าจะข้ามได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ ต้องไปยังไงเนี่ย โอ้ต้องไปแบบนี้มีวิธีแล้วทุกคน เฮ้ย เชี่ยโอ้โหที่ว่ารอดไล่นะครับผมผมสามารถห่อไล่นะครับทุกคนสามารถข้ามห่อข้ามแม่น้ำไล่ทุกคนโอ้โหไม่หนักไม่อยากจะน่าเชื่อเลยทุกคน <laughs> โคตรตึงเลยว่ะโอ้โห ตอนนี้ก็เดินทาง ไปหาที่พักนะครับทุกคน ที่พักโอ้โหเจอแล้วทุกคน เจอแล้วเจอแล้วเจอที่พักแล้วครับทุกคน โอ้โหนี่ไงตอนนี้ผมก็จะเดินทางไปอยู่ ไปพักอาศัยแล้วครับ ก็รู้สึกแบบ เหนื่อยมากนะครับผม น้ำก็ไม่ได้กินนะครับ ตอนนี้เฮ้ยพ่อหนุ่มครับมีตังค์ไหมสองร้อย ยืมหน่อยดิ เดี๋ยวซาหน้าเอาให้ <laughs> โอ้โหพ่อหนุ่มบอกว่าไม่มีแล้วตอนนี้โอ้โหจะไป เฮ้ยรถรถเฮ้ยรถเขาติดด้วยเขาติดด้วยโอ้โห เขาไม่รับทุกคน เป็นยังไงวะไม่มีใครรับ
ปัง
โอ้ย ตอนนี้เราก็เดินมาถึงเส้นทางแล้วครับทุกคน
A few moments later.
เนี่ย เส้นทางเนี่ย เฮ้ย โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็จบก่อนนะครับ หาข้าวกินก่อน